ครับ เพียงเท่านี้นะครับ นี่นะครับ เราก็ได้ข้าวที่สุกนะครับ ที่มาเป็นข้าวเจ้าสุกๆร้อนๆนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ พบกับครูโยอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับครูโยจะมาสอนนักเรียนหุงข้าวนะครับ จากหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ กฎของการหุงข้าวจากหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ มีเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะครับ ที่นักเรียนควรรู้นะครับ นักเรียนพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูการหุงข้าวกันเลยนะครับ ครับ มาเลยนะครับ มาหุงข้าวกันเลยนะครับ มาดูเลยนะครับ การหุงข้าวนะครับ เราใส่นะครับ ใส่ไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปซาวข้าวนะครับ ซาวข้าวก็คือการล้างข้าวนะครับ อย่างน้อยนะครับ มาดูนะครับ อย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับครูโยสอนนักเรียนนะครับ ชั้นป .6 นะครับ นักเรียนครูโยถามนักเรียนว่าเคยหุงข้าวไหมครับ นักเรียนบอกไม่เคยหุงข้าวจากหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้มีน้ำขุ่นๆออกมานะครับนะครับ มีน้ำขุ่นๆออกมาจากตัวข้าวนะครับ มันคืออะไรครับ น้ำขุ่นๆนี้นักเรียนคิดว่ามันคืออะไรครับ มันคือแป้งนั่นเองนะครับ มาดูนะครับ มันคือแป้งนั่นเองนะครับ แป้งที่ออกมาจากเมล็ดข้าวนะครับ ข้าวนี่เขาพูดเป็นเมล็ดนะครับนี่นะครับทำไมเราถึงต้องซาวออกนะเพื่อความสะอาดนะครับ ซาวก็คือการล้างหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ริน เอาน้ำขุ่นๆนะครับ ก็มันคือแป้งนะครับที่มาจากเมล็ดข้าวนั่นเองนะครับ ออกไปนะครับ นี่นะครับ ครับเมื่อเราซาวข้าวเอาน้ำ ที่เราล้างข้าวสะอาดแล้วนะครับ ไปหนึ่งครั้งนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะเติมน้ำเข้าไปนะครับ ที่ครูโยบอกนะครับ ไม่ว่านักเรียนจะใส่ปริมาณข้าวเท่าไหร่นะครับ มีอยู่ข้อเดียวนะครับ มีอยู่ข้อเดียวเท่านั้นนะครับ ที่นักเรียนควรรู้นะครับนี่นะครับ มาดูเลยนะครับ ข้อเดียวเท่านั้นนะครับมา นี่นะครับ มาตอนนี้แล้วก็ เติมน้ำลงไปให้ท่วมข้าวนะครับ ข้อเดียวก็คือ ดูตรงนี้นะครับ ให้น้ำมันอยู่ประมาณหนึ่งข้อเท่านั้นนะเห็นไหมครับ ให้ท่วม มือเราแค่หนึ่งข้อนะครับ ประมาณข้อเดียวเท่านั้นนะครับกฎของการหุงข้าวนะครับหนึ่งข้อเท่านั้นนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ข้าวที่นักเรียนหุงหรือว่าใครหุงก็ตามนะครับ ถ้าเติมน้ำลงไปแค่หนึ่งข้อนะครับ มันก็จะออกมาเป็นข้าวเจ้าอร่อยๆให้เรากินนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็เอาข้าว มาใส่ในหม้อหุงข้าวนะครับ ปิดฝานะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับ เสียบปลั๊ก นี่นะครับเห็นไหมครับเห็นเบโชไหมครับ ตรงนี้คือถ้าข้าวสุกแล้วเราต้องกด1ครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็รอมันเด้งกลับคืนมานะครับ การหุงข้าวมีเพียงง่ายๆแค่นี้เองนะครับ นักเรียนลองไปฝึกทำดูนะครับ ขอคุณพ่อคุณแม่ลองฝึกทำดูง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ข้าวสุกกันนะครับ โอเคครับ ครับเพียงเท่านี้นะครับ ข้าวสุกแล้วนะครับเรามาดูครับ มาดูกันเลยนะครับ ดูนะครับ 1 2 3ครับเพียงเท่านี้นะครับ นี่นะครับเราก็ได้ข้าวที่สุกนะครับ ที่มาเป็นข้าวเจ้าสุกๆร้อนๆนะครับ นะครับนี่เห็นไหมครับ ข้าวสุกแล้วนะครับ ง่ายไหมครับนักเรียนครับ ครับเพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ข้าวอร่อยอร่อยนะครับ ไปกินกันครับนะครับ ซึ่งวันนี้คุณโยนะครับทำผัดพริกสดนะครับ และก็นี่เป็นปลาเผาที่ได้ทานที่ซื้อมานะครับ โอเค นะครับ